สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาออกหมายอีกครับ มาลำห้วยธรรมชาติคือเก่าแหละพี่น้อง พูด ฝาก็ห้องครับ ฝนกำลังเศร้าตกบางหันแล้วพี่น้อง เปียกเบิดครับ ตกซุมือครับ ออกหาไม้ใส่เบ็ดก็บ่ได้พี่น้อง ตกดุโพดครับ บ่ได้หากินหาหยังเลยครับ ขอแต่ว่าคืนนี้อย่าให้ตกเถอะพี่น้อง ไปลงมือครับ ไม้เก่าเพิ่นพี่น้อง มีฮอตเบ็ดครับ คือสิเบ็ดน้ำท่วมแหละพี่น้อง มาใส่สวงน้ำไหลครับ น้ำกำลังลดครับพี่น้อง มาสับไม้ข้าเจ้าแล้วครับ มีตัวมีแต้มบ่พี่น้อง ถ้าลุ้นกันครับ ใส่แล้วแล้วครับพี่น้องครับ ทุ่มพอดีครับ ผมว่าสิบ่ยามดอกพี่น้อง ฝนลิ่นเลยครับ ย่านฝนตกแห้งพี่น้องย่านเมื่อบ่บ่ได้ครับ ช่วงนี้น้ำพี่น้องฝนตกน้ำฟ้าก็ห้องน้ำครับ จังไดก็ถามมาลุ้นยามเช้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันตกแห้ง ย่านแต่น้ำท่วมเบ็ดนี่แหละครับ อ่ะเมื่อพี่น้อง บ่ได้ยามแล้วครับ ฝ่าบ่เป็นใจครับพี่น้อง ไปไป ถามมาลุ้นยามเช้านำผมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าครับ มากู้เบ็ดครับ น้ำขึ้นครับพี่น้อง แนมบ่เห็นคันเบ็ดเลยครับ แม่นสิได้ทิ่มเบ็ดบ่พี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะครับ หม่องเสียบเบ็ดครับแนมบ่เห็นเลยครับ โอ้สวยเด้อพี่น้องสวยจังซี้ แม่นสิได้ทิ่มเบ็ดบ่ผมว่า ปะลองหาเบิ่งพี่น้อง สิพ้อได้เบ็ดแหน่บ่ครับ หลังนี้ยังแนมเห็นอยู่ครับ หัวก็ยังอยู่พี่น้อง พูนหลังพูนก็ท่วมคือกันท่วมเบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับ นี่บางหลังนี่พี่น้อง ถึกปลาหยังครับนี่ บ่ฮู้จักชื่อปลาพี่น้อง นี่ครับ ลายๆพี่น้อง ปลาตัวนี้ใหญ่สุดส่ำนี้แล้วครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง แต้มแรกครับ สิมานให้บ่มื้อนี้พี่น้อง สองหลังนี่หาบ่เห็นเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับน้ำมันขึ้นมาฮอดนี่ครับ ช่วงหัวค่ำพูนน้ำอยู่พูนครับพี่น้อง สองหลังมองนี่หายเลยครับ อู้ ทิ่มเบ็ดหลายแฮงพี่น้อง สรุปว่าบ่หมานแล้วครับพี่น้อง น้ำท่วมเบ็ดเบิดครับ ปลามันบ่กินครับน้ำมันหลายครับ ทิ่มเบ็ดก็หลายอยู่พี่น้อง โอ้ยมือบ่หมานอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เบิ่งฟ้าติล่ะครับ มืดตึ๊บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้หากินหลายมื้อ ฝนตกซุมื้อครับ มามื้อนี้ว่าฝนบ่ค่อยตกปานใดก็มาลองใส่เบิ่ง ก็ยังน้ำยังขึ้นอีกคือเก่าพี่น้อง ก็บ่หมานอีก เมื่อวานก็อุตส่าห์ดีใจเลยพี่น้องเห็นน้ำน้ำมันลงครับ น้ำมันนิ่งๆครับ ก็คิดว่าต้องมีโตมีแต้มอยู่พี่น้อง บ่ได้แท้มันไปตกอยู่เทิงมั้งครับ ตกอยู่ภูแล้วครับ คือสิอยู่ภูอยู่เขาตกแห้งเติบอยู่ น้ำจังขึ้นปานนี้ครับ ก็ดีอยู่พี่น้อง ยังเก็บเบ็ดได้แน่อยู่ ถิ่มก็ถิ่มบ่หลายปานใดดอกครับ คันถิ่มเบิดก็ขี้คร้านเฮ็ดใหม่พี่น้อง เฮ็ดกว่าสิแล้ว ไปครับพี่น้องเมื่อครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ พี่น้องครับ บ่หมานเลยครับ ได้ปลาตัวหน่อยตัวเดียวครับพี่น้องนี่ จักปลาอิหยังนะครับไล่ๆจังซี่พี่น้อง หนูบ่หมานอีหลีมื้อนี้ ไปครับเมื่อแล้วครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ